ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ผมช่องมิสเตอร์ โอ๊ต TV นะครับผม วันนี้เนาะผมก็จะมาจัดเซตคลาส A ให้ดูนะครับผม ก็เป็นคลาส A ก็ น่าจะแรงพอสมควรนะครับผม สำหรับคลาส A นะฮะ แต่ก็ ไม่แรงเท่าไหร่นะสำหรับเซตนี้นะ แต่ก็ผมเอาเซตมาฝาก2เซตนะเซตแบบ basic แบบเริ่มต้นนะครับผมกับเซตแบบคลาส A แบบว่าสุดๆแล้วนะ ไปดูกันนะผมว่าจัดประมาณไหนจัดเซตประมาณไหนนะครับผมสำหรับคลาส A นะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม มาดู คลาส A กันเลยนะครับผม นี่ก็เป็น คลาส A ที่ผมบอกเนาะ แบบของแบบว่ายังไม่เยอะนะครับผม แต่ว่าให้จัดแบบนี้นะครับผม อัตราเร่ง450นะครับผม แล้วก็พวงมาลัยนะผม262นะครับผม ให้จัด ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ เน้นไปทางแบบเขาเรียกอะไรเน้นไปทางอัตรานะผม450แล้วก็เน้นไปทางพวงมาลัย262นะครับผมในตัดสัก140ช่างมันนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งให้ดูนะครับผม นะ ว่ามันจะวิ่งผ่านกล้องเท่าไหร่นะครับผม มาลองวิ่งดูว่ามันจะฟาร์มได้ไหมนะครับผม แต่ผม มองว่าถ้าเป็น patch ก่อนนะครับผม patch ที่มันยังไม่ได้อัปเดตน่าจะฟาร์มได้นะครับผมสำหรับเซตนี้เนาะ ไปดูกันว่ามันจะผ่านกล้องเท่าไหร่นะครับ ได้แค่282นะครับผม มันต้องให้ถึง295นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลอง ยกหน้าขึ้นดูนะครับผมว่ามันจะผ่านไหมนะครับผมไปเดี๋ยวไปยกหน้า เดี๋ยวหน้าขึ้นก่อน เอาหน้าขึ้น แล้วลองไปวิ่งดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปดูมันจะผ่านไหม ถอยหลังให้สุดดูนะครับผมนะเพราะว่ารถเราไม่แรงลองดูนะครับ แต่ผมก็ว่าไม่น่าผ่านหรอกนะครับผม นะมันยากมากนะ ได้แค่288นะครับผม อ่ะ สรุปว่าไม่ผ่านนะครับ ถ้าเป็นแพทก่อนน่ะน่าจะได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมมีอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีตรงซอยนี่จุดหนึ่งนะครับผม แต่ว่าตอนอัปเดตครั้งแรกนะมันได้ประมาณ30แต่ตอนนี้มันได้แค่10นะครับผมแต่มันก็ยังดีกว่า ที่ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมไปเอา ตอนนี้ผมไปเอาในตัดมาแล้วนะครับผม ลองวิ่งดูนะมันจะผ่านไหมนะผม โอเคครับผ่านนะผมได้10นะเนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ย เราวิ่งได้10ปุ๊บเรากดออกห้องเลยแล้วเข้าใหม่นะครับผม มันจะได้ทีละ10ละ10เนาะแต่มันก็ยังดีกว่าแบบไปเล่นห้องระเบิดนะครับผม เพราะว่า เนี่ยแต่มันได้รอเวลานะครับผม แนะนำให้กดออกแล้วก็เข้าใหม่เนาะ เพราะว่า2รอบมันก็ได้20แล้วนะครับผม เห็นปะ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูอีกรอบนะครับผมอันนี้ผมตัดตอนแบบ เวลามันรีเสร็จแล้วนะ โอเคครับผ่านเหมือนเดิมนะผมได้อีก10นะตอนนี้เป็น20แล้วนะ ถ้าเรากดออกห้องแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมมองว่ามันก็ฟาร์มไวอยู่นะ สำหรับสายฟรีเนาะ แล้วก็เป็นคลาส A ด้วยนะครับผม มาดูกันอีกรอบนะครับผม สำหรับเครื่องที่ผมไปวิ่งมาเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นของธรรมดาหมดเลยนะแล้วก็จะมีของ แรอยู่3ชิ้นนะผมเนี่ยก็เป็นพวกนี้นะผม3ชิ้นเนาะ โอเคนะครับผม จะประมาณนี้นะครับ มาดูคลาส A แบบที่2กันนะครับผม คลาส A แบบนี้บอกเลยว่า แรงพอสมควรนะ ถ้าใครมีของถึงนะครับผม แต่ก็บอกเลยว่ายากมากนะที่จะจัดเซตแบบนี้ได้นะครับผม นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมจะเน้นไปทางกำลังแรงหมดเลยนะ7ตัวนะครับผมกำลังแรง7ตัวเนาะแล้วก็ ชิ้นส่วนตำนาน2ชิ้นนะครับผมที่มันบวกอัตราเร่ง15นะครับผม เป็นการควบคุม เซตนี้นะครับผมสำหรับ2ตัวนั้นเนาะ เดี๋ยวไปลองวิ่งดูนะว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมมันจะสามารถฟาร์มได้ไหมสำหรับ คลาส A เซตนี้นะครับผม ไปลองดูกันครับ มาลองดูกันนะครับ ไม่ถึงนะครับผม เมื่อกี้ไม่ได้ถอยหลังนะถ้าถอยหลังไม่รู้ว่ามันจะลงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูเวลากันนะว่าคลาส A ของพี่เนี่ยมันจะวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับผม ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่พี่ลองจัดเซตนี้แล้ววิ่งดูนะครับผมสตอง7ตัวนะครับ หรือว่ากำลังแรง7ตัวนั่นเองนะครับผม ไปดูว่ามันจะได้เวลาเท่าไหร่ รอดูเวลานะครับผม สำหรับคลาส A น่าจะเป็นคลาส A ที่ แรง ไม่ได้บอกว่าเป็นรถผมแรงนะ น่าจะเป็นคลาส A ที่แบบว่าเขาจัดกันแบบนี้นะครับผมสตองสูงสุด7ตัวนะครับผม ดูเวลากันนะครับ 17:56 นะครับผมโหสำหรับคลาส A วิ่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองยกหน้ามาดูนะผมก็อยากรู้ว่าเวลาที่แท้จริงเนี่ยมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผม ก็ยกหน้าสุดดูนะครับผม ว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่เนาะ เอาสักหลัง5แล้วกันนะครับผมนะมันผ่านง่ายๆหน่อยเนาะหลังต่ำไปมันไม่ค่อยผ่านนะครับ ไปลองวิ่งกันดู นี่ก็มีน้องเข้ามาหานะครับผมก็เลยเปิดเครื่องให้น้องมันดูเนาะ ได้เวลาลองวิ่งให้ดูนะครับผมนะมาดูกันว่า
โหพี่ใส่สตองเจ็ดเลยเหรอพี่
มันจะสามารถฟาร์มได้ไหมสำหรับคลาส A
คันนี้วิ่งเท่าไหร่เนี่ยพี่
นะครับผม คลาส A strong 7ตัวนะครับผมหรือว่ากำลังแรง7ตัวนั่นเองนะครับผมไปดูกันนะครับ โอเคนะครับผม ฟาร์มได้นะครับ โอ้แต่ก็บอกเลยว่าค่อนข้างยากนะครับผมที่จะจัดเซตนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูเวลาที่แท้จริงของมันกันนะครับผมตอนนี้ผมยกหน้ามาแล้วผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมสำหรับ คลาส A ของพี่นะ ไปดูกันเลยนะครับผม มาดูเวลาหน้าสุดกันบ้างนะครับผม ผมจะวิ่งเท่าไหร่เนาะ ใครวิ่งหน้าสูงนะครับผมวิ่งตามผมได้นะวิ่งลายผมได้นะครับผม โดยการเบี่ยงเลนมาเลนฝั่งนี้นะครับผม โอเคนะครับผ่านนะครับ ผมใช้เลนนี้ประจำนะ ถ้ามันวิ่งตรงเลนมันมันก็จะผ่านนะครับผม ถ้ามันมาแบบ เข้าทางมาเนาะแต่ถ้าผิดนิดนึงมันก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับผมมันก็กระโดดเหมือนกันนะ ก็ลองเอาไปวิ่งกันได้นะครับผมสำหรับเลนนี้เนาะ โอเคนะผม 17.0 40 นะครับผม หรือว่า 17.40 นั่นเองนะครับผม ก็เป็นคลาส A ที่แรงพอสมควรนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่แรง เท่าไหร่นะผมนะผมไม่ได้จัดดีเนาะ ก็จัดมาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผม เพราะว่าของมันเยอะเกินนะสำหรับคันนี้มันก็เลยแบบ มันหาไม่ค่อยเจอนะครับผมก็เลยเอาแค่นี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลาส A นะครับผม มาดูกันอีกรอบนึงนะครับผม ผ่านนะครับเห็นไหมผมวิ่งลายเนี่ยผ่านตลอดนะ โอ้โหโดนสอย โถ น้องมันเล่นคลาส A นะครับผมไอ้คลาส S นะครับผมก็เลยแบบโดนน้องมันมาสอยเอานะ ก็ช็อตนี้ก็หัวร้อนไปนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลาส A ของผมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แล้วถ้าใครยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เอาไปลองทำตามได้นะครับผมนะเซตที่ผมแนะนำไปนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเซตแรกๆก็ โอเคแล้วนะครับผมก็ถือว่า น่าจะวิ่งประมาณ18ได้อยู่นะเซตที่ผมแนะนำเป็นเซตแรกนะครับผม แต่เซตนี้มัน ค่อนข้างจัดยากนะ strong 7ตัวนะครับผม หรือว่ากำลังแรง7ตัวนะครับผม ค่อนข้าง จัดยากพอสมควรนะครับผม ต้องหาของให้ได้แบบผมนะครับผม ถึงจะจัดได้เนาะ หรือถ้าใครอยากให้ผมสอนจัด เซตเขียวนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาจัดเซตของเขียวให้ดูนะครับผมวันนี้ผมมาจัดเซตคลาส A ให้ดูก่อนนะครับผม คลาส A ไม่มีเขียวต้องจัดเซตประมาณไหนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ